นี่
ตอนนี้กำลังเดินทาง ไม่ตอนนี้กำลังพาลูกสาว เดินทางกลับบ้านแล้ว
นี่อยู่กับพ่อใช่ไหม
น้องเอ้ย น้องอยู่ไหนคะลูก แม่คิดถึงจังเลย
ไม่ต้องไปฟังเสียงใครนะลูกนะ อยู่กับพ่อ
อ้าวไปไง
อยู่
อ้วนเอ้ยอ้วนอยู่ไหนลูก
ไม่ต้องฟังเสียงใครฟังเสียงหัวใจพ่อนะ
พูดอะไร
นะหัวใจพ่อเต้นว่าไง
กอหญ้าหนูอยู่ไหนแม่คิดถึงจังเลยกอหญ้า น้องเอ้ยอ้วนเอ้ย
อยู่กับพ่อหนูตรงหนูต้องเรียบร้อย
อ้วนของแม่อยู่ไหนลูก
อ่ะกันตรงไหนเดี๋ยวพ่อเกาให้มาเนี่ยพ่อเกาอยู่เนี่ย
อ้วนเอ้ยอ้วนของแม่อยู่ไหนลูก
เพราะว่ามันมันเขาเรียกว่าไงมันให้ตัว
ตัวเขายืดขึ้น
ตัวเขายืดเขาเขาก็จะคันสงสาร เวลาเขานอนหลับนะตื่นมาโอ้โห
กลางแบบอยากดีดให้มันขาดอะ
กันตรงไหนอะแต่พ่อดูให้
ลูกสาวแม่ไปไหนเนี่ยทำไมไม่จิวกับแม่ปกติอยู่บนอกแม่นะเนี่ย
อะไรเนี่ยของเล่นหนูนี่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 ลูกนี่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 
อ้วนเอ้ย
อะไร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 เนี่ยอะไรเนี่ย
อ้วนตาอ้วนอยู่ไหนลูก
ของใครของเล่นของใครเนี่ย
ได้จับได้สัมผัส
ของเล่นของใครลูก
ลูกแม่อยู่ไหนเนี่ย
พ่อบอกแล้วไงถ้าอยู่กับพ่อต้องเรียบร้อย
น้องเอ้ย
เราเป็นลูกสาวเราต้องรักงอสงวนตัว
จ้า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 ตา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 
เข้าใจยังลูก
จ้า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 ตาตา
พ่อหนูเป็นคนเรียบร้อย
สังเกตเท้านะคะ เอามือ ลงมา
อืมอะไร
จ้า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 ตา
อยู่กับพ่อทำไม
ตาจ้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 าตาตาตาจ้าจ้า
อยู่กับพ่อต้องเรียบร้อยลูก
จ้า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 ตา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 จ้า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 
อยู่กับพ่อต้องเรียบร้อยนะพ่อบอกไว้แล้ว
ตาตาตา
อย่ามือตะกิดลูกสาวพ่อดิ
ตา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 
อยู่กับพ่อต้องทำไงลูก
ตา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 
ชื่นใจของพ่อแม่เป็นอะไรมากไหม
จ้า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 
หนูไม่ต้องฟังเสียงลูกนะ
จ้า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 
อืมฟังเสียงหัวใจพ่อบอกอ่ะพ่อเกาให้พ่อเกาให้โอ้โอ้โอ้กันกันเดี๋ยวพ่อเกา
อ้วนเอ้ยลูกสาวแม่อยู่ไหนเนี่ยใครเอาลูกสาวแม่ไปไหนเนี่ย
พ่อเกาให้นะ
อ้วนเอ้ยอ้วนตาอ้วนของแม่
ว้าลูกเขาจะคุยกับพ่อหนูเป็นอะไรมากไหมเนี่ย
อ้วนอ้วนไม่คิดถึงแม่เหรอคะอ้วนเอ้ย
น้องบอกเลยรำคาญแม่
อ้วนอ้วนเอ้ยอ้วนตาอ้วนตาอ้วนของแม่
ก็ยากรำคาญมากไหมน้องบอกว่าแม่เงียบปากได้ไหมเนาะลูกจะนอนจะฟังเสียงหัวใจพ่อ
อ้วนเอ้ยอ้วนอยู่ไหนลูก
ชื่นใจของพ่อ
อ้วนตาแม่คิดถึงแล้วลูกตา
อืม
ลูกของแม่ไม่มีใครคิดถึงแม่เหรอแม่คิดถึงนะ
รักรักลูกรักลูกรักลูก
ดูความติ๊งต้องของแม่แล้วกันเพื่อลูกพ่อตาอ้วนตาอ้วนอ้วนไม่คิดถึงแม่เหรอแม่คิด ถึงคิดถึงน้องอะน้องอยู่ไหนลูก น้องไปไหนเนี่ย แม่คิดถึงอะเมื่อไหร่น้องจะมาหาแม่แม่คิดถึงน้องแม่คิดถึงอะแม่คิดถึงน้อง
ไม่ต้องไปสนใจลูกนะ
น้องไม่คุยกับแม่เหรอ
ไม่ต้องสนใจลูกนะ อยู่กับพ่อ
อ้วนแต่อ้วนไปไหนมาหาแม่แม่คิดถึงจังเลย
เอาเอารักรักลูกรักโอ้โอ้พอรักพอรักพอรักอ่ะพอเกาให้
นำอะ
พอเกาให้นะคันหน่อยลูก
น้อง น้องต้องคุยกับแม่ที่แม่สอนเนี่ยลูกอ่ะเอาใหม่นะอ้วงตา อ้วงอ้วงของแม่ไปไหนแม่ไม่เคยถึงแม่เหรอลูก อ้วงตาอ้วงไม่คิดถึงแม่เหรอแม่คิดถึงนะ
ก็ย่า ก็ย่าจ๋าเดี๋ยวคราวหน้าหนูให้แม่ไปหาหมอด้วยนะ
แม่ยังไม่โต อ้วงตาอ้วงอ้วงไม่คิดถึงแม่แม่คิดถึงอ้วงอ้วงอยู่ไหนกะอ้วงไม่น่ามาแม่แม่คิดถึงน้องก็น้องไปไหนลูกแม่คิดถึงแม่เหรอกะ
จ๋า
แม่คิดถึงแม่มาหาแม่ไหมกะ
คันตรงไหนบอกพ่อเดี๋ยวจะบอกเกาให้ ทางนี้นะ
อ้วนตาอ้วนไม่คิดถึงแม่เหรอลูก อากอยาคิดถึงแม่ไหมกะคิดถึงก็พูดกับแม่สิกะ คิดถึงไหมกะทำหน้าอีกแล้วทำหน้าอีกแล้ว
ไม่ต้องไปสนใจหนูอยู่กับพ่อ
พี่ไปล็อกเขาถ้าพี่ไม่ล็อกปากเขาจะอยู่อย่างเงี้ย
ล็อกอะไรเนี่ยก็พี่บอกว่าบอกว่าลูกอยู่กับพ่อให้ฟังเสียงหัวใจพ่อไม่ต้องฟังเสียงใคร
ไม่ปกติเนี่ยเขาถ้าเขาเห็นพูดเงี้ยเขาจะทำปากงุ้งยิงเหมือนเขาคุยด้วยเหมือนเสียงเขาเองอะไรเงี้ย
เขาอยู่กับพ่อเขาก็ชื่นใจ
อ่ะลองดูนะไหม
จ้า
กอย่าตาไม่คิดถึงแม่หรือแม่คิดถึงน้องอ่ะ
ใครลูกได้ไหนไหนนะคันเลยพอดู
เขา คัน
ดูนะดูให้โอ้เพียงเพียงหา
น้องไม่คิดถึงแม่เหรอลูก
เพียง
ลูกตา ลูกตาแม่อยู่ไหนกะ
เจี๊ยบมึงช่วยเอาเมียกูไปรักษาทีไป
ยังไม่หาย โอ้เอ้ยโอ้คิดถึงแม่ไหมกะคิดถึงแม่ มาหาแม่หน่อยสิกะแม่คิดถึงลูก ลูกจ๋า
แม่นอนหลับไปสงสัยนอนน้อย
ทำไมลูกไม่มาหาแม่ไม่คิดถึงเหรออ้วงโอ้ทำหน้า
ให้คุณหมอมานะ
อ่า
ลูกหมูให้
แม่ด้วยทำมือแบบรักๆด้วยนะเว้ย
ให้คุณหมอมาฉีดยาแม่จ๋าหน่อยดิ
แม่พักผ่อนไปสมองพักผ่อนบ้างไป
อ้วนเอ
อ่ะรออะไรยังไม่เจ็บเลย
้ย
ยัง
อ้วนยังไม่เจอแม่เหรอลูกอ้วนคิดถึงแม่ทำหน้าสวยจังเลยทำหน้าสวยมากแม่ประทับใจหน้าสวยอ่ะ
อืม
อันหน้าหน้าไม่ได้เหม็นอะไรใช่ไหมลูก
ชื่นใจของพ่อ
อ้วนเอ้ย อ้วนเอ
ชื่นใจของพ่อ
้ย อ้วนไม่คิดถึงแม่เหรออ้วนเอาเขาตรงนี้ด้วยไอ้คันต่อ
อ่ะพอดูไปพอพอเกาให้ อ่ะพอเกาให้
ไอ้คันต่ออ๋อมีใครไป
อืมนี่พ่อ
เอาใบเก่ามาคืนด้วยใช่ไหมลูก
พอเกาให้
อ้วนเอ้ย อ้วนไม่คิดถึงแม่ทำหน้าน่ารักอีกแล้วทำหน้าน่ารักอะ อ้วนเอ้ยทำหน้าน่ารักคิดถึงแม่ไหมกะ คิดถึ ถึงไหมทำหน้าน่ารักก่อน
แม่พอแล้ว
น้องทำหน้าน่ารักก่อนลูก
แม่พอแล้ว
ไม่ลูกเขาชอบเล่นกับหนู
เนี่ยคิดว่า
พี่เอาลูกหนูคืนมาสิ
นี่คิดว่าลูกป่วยคนเดียวพอแล้ว ต้องดูแลแม่หนักเลยนะ
โอ้ไม่คิดถึงแม่เหรอเออคิดถึงทำหน้าน่ารักกันแล้ว
ไม่ถอนหายใจแบบเฮือกเลยนะ
อยู่กันนะ แม่กูยังไม่โต อดทนหน่อยลูกเดี๋ยวแม่ก็โตแล้ว
เออตบมือค่ะตบมือ
ตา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 
เออเออ
บาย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 
เออเออเออ เออ
พ่อบอกว่าไง
ตบมือค่ะตบมือ
พ่อบอกว่า
อยู่กับพ่ออย่าเรียบร้อยกับไอ้ป๊อปเลย
ทำหน้าทำหน้า
ให้ฟังเสียงหัวใจพ่อ
กัน ตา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 
เป็นอะไรกันมากมา บอกให้ฟังเสียงหัวใจพ่อไม่ต้องฟังเสียงใครลูก
ดู
ลูกหมูอาจารย์จ๋าจ๋าจ๋า
ดูแม่
ตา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 มือตามือแปะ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 
ลูก
ฟังเสียงหัวใจพ่อนะ
อยู่กับพ่อนิ่งเลยอยู่กับพ่อนิ่งเลย
เอาว้าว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 
ข้างตรงไหนอะ
ตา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 
ว้าวว้าว
ตาตา ตาตา
อยู่กับพ่อว่ะเจี๊ยบ
เก็บกดใช่ไหมลูก
อยู่กับพ่อไม่รอดอ่ะ
น้องเก็บกดเหรอลูก
อยู่อย่างเงี้ยวะ
น้องพ่อเก็บกดใช่ไหมตา
ข้างตรงไหนพ่อพ่อมา ตรงนี้ใช่ไหมพ่อเกาให้
จับมือหน่อยจ้าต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 าจะทำหน้าทำหน้าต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 าเก็บกดเหรอลูกจำมั่มจริงๆลูกฉัน
เก็บกดเก็บกดเก็บกด
เขาเก็บกดอะไรเขานิ่งเขาอยู่กับพ่อ
เขานิ่งอ๋อเขาอยู่กับพ่อจะนิ่ง
อ๋อนิ่ง
ลูกตา
จากขั้นพ่อด้วยพ่อด้วยนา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 ยพ่อด้วยโอ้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 
ลูกตาโอ้ยรักซบกันจังเลยพี่เอาลูกหนูคืนมาเด็ก
จากขั้น
ลูกตา ไม่คิดถึงแม่เลยคิดถึงไหมคิดถึงมานี่มาคิดถึงไหมคิดถึงแม่มาตาแม่เลยแม่คิดถึงไหมไม่คิดถึงหมอมาก
อะไรลูก อยู่กับพ่อ
เดี๋ยวลูกเดี๋ยวดูดูปากนะลูกตาไม่คิดถึงแม่เลยอะคิดถึงไหมอะคิดถึงมาอ่ะแม่คิดถึงนะแต่
เอาไปที่แม่อ่ะ อ่ะให้ลูกนอนหน่อย
มันจะกินน้ำเดี๋ยวก่อนนะ
เรียบร้อยแล้ว
นอนกันไปได้ลูกนอนแล้วแค่มานี้ไป